そうそうエキサイエキサイ高鳴るエキサイエキサイ心が導くあの場所へ駆け抜けてくだけ。 I'm on a mission right now.
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้คุณก็อยู่กับผมเจดรีวิวทอยนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเข็มขัดของ Kamen Rider Genmu Level 10 นะครับผม ก็คือนี่เลย DX Dangerous Zombie Gashat นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องประกอบเข็มขัดก่อนนะครับ ก็คือเอา Bugster Buckle นะครับ นี่เลยหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เราจะคุ้นๆตาเจ้าเข็มขัดนี้ครับ เพราะว่ามันติดอยู่ที่ตัว Bugster ในช่วงแรกนั่นเองนะครับ ไม่ขอ spoil ว่าตัวไหนนะฮะ แล้วเราก็เอานี่เลยครับ กาชคอนบัคไวเซอร์มาแปะที่ตรงนี้นะฮะ เฮชิน ต่อไปก็จะเป็นการใช้ท่าไม้ตายนะครับ มี 2 แบบนะ ก็คือ Critical Death กับ Critical End นั่นเองนะครับ โดยการกดปุ่ม AB พร้อมกันนะครับ แล้วก็เลือกปุ่มใดปุ่มหนึ่งนะ ซึ่งจริงๆ สามารถกดปุ่มใดปุ่มหนึ่งไปเลยก็ได้ครับ แต่ว่าก็อยากเล่นให้เหมือนในหนังนะครับ มันจะได้ feeling นะฮะ โอเค เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ มีความเท่และก็มีความ dark นะครับ เป็นตัวละครที่ผมรักที่สุดในซีรีส์แล้วนะครับ ท่านประธานเกนมุของเรานะฮะ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาแปลงร่างกันอีกรอบนะฮะ เฮชิน เราก็มาลองเล่น DX Dangerous Zombie Gashat กับ Gamer Driver ดูนะครับ ครับผมก็จบแล้วนะครับสำหรับลูกเล่นของ DX Dangerous Zombie Gashat นะครับ ถ้าชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ไม่อยากพลาดคลิปใหม่กด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะติดตามผลงานการรีวิวแบบทันกระแสนะครับ อย่าลืมไปกดไลค์ที่ Facebook Fanpage ของ 7 รีวิวทอย ด้วยนะฮะ ไว้เจอกันใหม่ next review ครับ สวัสดีครับ
天のMission right now. I'm on a mission right now. エキサイエキサイ答えはエキサイエキサイ答えは One この手の中進むべき life 生きてくだけ。